อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าก็จะพามาดูตรงนี้นะ ป้าก็จะมาปรับปรุง กระถางนะคะ กระถางต้นไม้พวกนี้นะคะ นี่ดอกสีม่วงนะคะ วันนี้จะปลูกดอก ตอนนี้จะปลูกดอกสีม่วง เพราะว่าป้าปลูกที่แปลงตรงโน้นเสร็จแล้ว นี่ป้าปลูกเสร็จไปแล้ว กระถางหนึ่งนะคะ กระถางใหญ่เลยนะคะ ดอก ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอีกแล้วนะคะ นี่แหละดอกสีเป็นใบสีม่วงนะคะ ดอกก็จะออกมาดอกเล็กๆสีม่วงเหมือนกัน แต่เป็นไม้โชว์ใบนะคะ ป้าปลูกใส่กระถางใหญ่ตั้งใจถ้ามันติดงามๆแล้วจะเอาไปตั้งไว้ ข้างสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าพวกกระถางเล็กๆนี้ป้าก็จะปลูกแล้วก็เอาไป วางเรียงเรียงเรียงตามแถวทางเดินนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่งามเนาะเพิ่งจะปลูกเสร็จกระถางเดียวก็คือ นี่นะคะ กระถางใหญ่นะคะ อันนี้นะคะ ป้าซูมให้ดู ป้าเพิ่งจะปลูกเสร็จกระถางใหญ่อันเดียว โอ้แดดส่องมองไม่ค่อยเห็นนะทุกท่าน อันนี้นะคะ แล้วป้าก็พอมันงามนะคะ พอมันงาม ออกมาป้าก็จะ เอาไปไว้ที่ข้างสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ มันก็คงจะเด่นสวยอยู่ตรงนั้น แต่สำหรับกลุ่ม อันนี้นะคะที่เป็นกระถางเล็กๆ เหล่านี้ป้าก็จะปรับปรุงปลูกใหม่นะคะ แล้วก็จะเอาไปไว้ที่แถวทางเดินนะคะเนี่ย เอาไปไว้ที่แถวแถวทางเดิน นี่นะคะ แถวทางเดินไปทางโน้นเนี่ยนะคะ ซอยฟอกเทลนะคะ ก็จะได้ปรับปรุงไปเรื่อยๆ แววมยุราก็จะไปปรับปรุงไปเรื่อยๆ นี่คุณลุงไปเอา นี่คุณลุงวางนี่ค่ะ โซนนี้โซนนี้ โอเค มุมนี้ดีกว่านะคะ มุมนี้จะเห็นป้าทำงานตรงนี้ได้ชัดกว่า ตอนนี้ป้าจะปลูกไม้กระถางนะคะ ประเภท ไม้ประดับนะคะ ดอกเอ้ยไม่ใช่ดอกสีใบสีม่วงนะคะ ใบสีม่วง เดี๋ยวป้าจะลงมือปฏิบัตินะคะ ก็จะมีดิน เดี๋ยวนะ ป้าจะไปเอากระถางตรงนี้ออกมา อันนี้เป็นกระถางไม้เก่านะคะ กระถางไม้เก่าที่มันตายแล้ว ป้าก็จะมาเอาไม้เก่าออกนะคะ มันรู้สึกว่าจะมีหนามด้วยนะ ไม่ได้ใส่ถุงมือ ไม่ได้ใส่ถุงมือก็ทำไม่ค่อยถนัดนะคะ มีทั้งต้นเก่าของดอกไม้มีทั้งหญ้าด้วยนะคะที่เกิดขึ้น ป้าก็จะเอามาตรงนี้นะคะ เอาน้ำใส่ไว้บ้างนิดนึงแต่มันก็แห้งแล้วล่ะ อันนี้มีดินปลูกอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องไม่ต้องใส่ดินเยอะแต่ก็ ต้องเอาดินที่คุณลุงเอามานี่เป็นดินร่วนนะคะ ดินที่ไม่ใช่ดินปลูกนะคะ ดินธรรมดา ก็จะมาใส่ด้วยนะคะ เพื่อที่มันจะมีรากยึดได้แน่นนะคะ แต่ตอนนี้ป้าจะปลูกก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็จะเอา เรียงกันไว้แถวแถวแถวนี้ก่อน ชนิดที่จะปลูกก็คือนี่เลยนะคะ นี่นะคะ มันมีอยู่แล้วเป็นกระถางเดิมอยู่ที่นี่ป้าก็จะเอา ไหนล่ะ เมื่อสักครู่นี้นี่ไงอุปกรณ์ ป้าก็มี มันหักง่ายนะคะทุกท่านเปาะ ก็มี พั่วนะคะ ในการที่จะ ขุดดิน แล้วก็เด็ดเอาที่นี่เลยนะคะ ไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะ แค่เด็ดแล้วก็เสียบลงดิน ปักลงดิน เด็ดแล้วก็นำมาปักลงดิน มันก็จะเกิดรากงอกออกมาเองนะคะ ก็เหมือนคลิปก่อนนะคะ ที่ป้าปลูกชนิดที่อยู่ตรงโน้นสีเขียวค่ะ ที่อยู่ตรงแปลง ก็เป็นไม้ประเภทที่เปาะเหมือนกันนะคะ เปาะ แล้วก็หักเอาง่ายๆได้ อันนี้ไม่ต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ ว้าวยอดนี้สวยจังเลย โอ้ ยอดนี้งาม เอาไว้ตรงกลางเนาะ ถ้ายอดไหนมันยาว ป้าก็ขุด ลึกหน่อยนะคะ ก็เอามา ใส่ในระดับเดียวกันกับอันอื่นได้ ไม่ยากแต่ก็ต้องเตรียมนู่นนี่นั่น ก็เหนื่อยได้เหมือนกันนะคะ ทำไม่หยุดเมื่อสักครู่นี้ป้าทั้งรดน้ำแล้วก็อยู่กลางแดดมันก็จะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าถ้าได้ทำอยู่ในร่มแบบนี้ มันก็จะเหนื่อยน้อยหน่อยนะคะ สำเร็จเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งกระถางนะคะ เสร็จแล้วป้าก็จะเอา ดินนะคะ ที่คุณลุงเอามาให้นี้โรยกลบหน้า เพราะว่ามีดินปลูกเยอะแล้วนะคะ อยู่ข้างล่างดินปลูก แล้วก็ใช้ดินนี้ เพื่อที่จะให้มันมีที่ยึดรากนะคะ ก็ใส่ไม่เยอะนะคะ โรยกลบไปพอให้มันมีดิน พอให้มันมีดินธรรมชาตินะคะ ให้มันได้ เดินราก มีที่ยึดที่แข็งแรงเนาะ มีที่ยึดที่แข็งแรงได้นะคะ ยกกระถางนี้ออกมาเลย อันนี้เป็นพันธุ์นะคะเป็นพันธุ์ไม้ ก็มีหลายชนิด มีกุหลาบหินด้วย เดี๋ยวป้าจะปรับปรุง ชนิดนี้ด้วยนะคะ กุหลาบหินนะคะ โอ้โห เวลานี้ไปเร็วเหมือนกันนะทุกท่าน เดี๋ยวป้าหายใจหายคอ พักหน่อยก่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่งานหนักอะไรมากมาย แต่บางทีอยู่กลางแดดก็ร้อนมันก็เหนื่อยได้เหมือนกัน อากาศมันร้อนด้วย ป้าก็ทำอยู่ในร่ม ร่มรำไร <laughs> มันก็มี ร่มไม้ใบไม้บางๆนะคะ มันยังมีแดดลอดส่องลงมาได้อยู่ ป้าก็พักดื่มน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปปลูกต่อ จะมีต้นใบสีม่วงแล้วก็กุหลาบหิน แล้วก็ หอยแครงกาบหอยแครงนะคะ กาบหอยแครงเห็นเหลืออยู่แค่ต้นเดียวเอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้ใหม่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ นะ